เกมแรกเล่นอะไรดีวะไม่เตรียมตัวเลยว่ะเจอกบด้วย โจ๊กเกอร์ป่าแม่งเลยสัตว์
เป็นฝ่าย
เปิดเกมแรกมามันต้องแตกต่างใช่ป่ะ เฮ้ยตัวดีเจอตัวร้ายว่ะทุกคน
กำลังไป
เหี้ยละ ไอ้เหี้ย กูโจ๊กเกอร์ไอ้สัตว์ ไอ้ควายกูโจ๊กเกอร์ไอ้โง่ไอ้พระเอกโง่ ไอ้ ฝากกดหัวใจให้ด้วยนะครับกดไลค์ให้ด้วยแชร์ได้1แชร์ต้น stream เสร็จแล้วลบทิ้งเลยครับสัก1ชั่วโมงหรือว่าดูผ่านไปแล้ววันหนึ่งค่อยลบทิ้งฝากช่วยผมหน่อยนะครับหลอกพี่มาร์คซักเบิร์กช่วยผมหน่อยนะครับ1ไลค์1แชร์ทุกคนสำคัญมากนะครับ ขอละทุกคนคนดูทั้ง 2,000 คนน่ะ แชร์ผมอยู่100 คนเองแบบเศษเสี้ยวศูนย์ จุดอะไรเปอร์เซ็นต์นะช่วยหน่อย มันช่วยผมนะ ทุกการแชร์มันคือ donate 5 บาท 10 บาทเลยทุกคน ประมาณ20เลยแหละ50 บาทเลยแหละ100 บาทเลยแหละ ช่วยหน่อยได้ไหมล่ะรักกันป่ะหัวร้อนทุกวันจนเป็นประสาทแล้วอะ
จงต้อนรับการกลับมาของข้า
ต้องควบคุมตัวเองไม่ให้เป็นบ้าไอ้สัส ไม่ได้ไปรับยาที โอเคครับเกมนี้เราเล่นเป็นโจ๊กเกอร์ป่าเกมแรกแม่งเลยไหนๆก็เกมแรกก็ต้องการบ้านอยู่แล้วใช่ป่ะก็ไม่ต้องบุกแม่งเลย ชอบพีวีเวอร์ชันนี้อ๋อรอดูไปก่อนครับน้องพิมพ์ รอดูไปก่อน ขอบคุณครับน้องวลีวันขอบคุณครับ
ขอบคุณที่อ่านเม้นหนูค่ะ ดีใจ 5555
แชร์นานแล้วครับคุณธันวาขอบคุณครับขอบคุณน้องวิภาวินีด้วยครับน้องวิขอบคุณครับ20 ดาวแชร์หลายอันไม่ต้องอันเดียวพอครับอันเดียวอันหลายอันยิ่งไม่ดีเลยครับ หลายอันนี่ไม่ได้ช่วยเลยครับยิ่งแบบทำให้แย่เว้ยทั้งผมทั้งคุณโอเค เกมแรกเราเจอกบเลยนะ โอเคครับเราเจอแบทแมนเฮ้ยตัวดีเจอตัวร้ายว่ะทุกคน น้องฝ้ายสวัสดีครับ เมื่อกี้หนูเล่นเกมมาดีมาก offlane ออกแพ้เลยจริงเหรอครับโอ้โหน่าเสียใจครับเสียใจด้วยครับสวัสดีสิริชัยด้วยครับสวัสดีครับเล่นด้วยแย่งเข้าเลยนะครับเสียงเกมเบาไปดังไปบอกนะเสียงไมค์ดังไปเปล่าเสียงไมค์ปกติเหมือนเมื่อวานไหมขอบคุณน้องเอที่แชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณธนพัฒน์คุณพาวเวอร์น้องกมลนิชาคุณนิพนธ์คุณนิพันธ์ด้วยชานนท์ขอบคุณที่แชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ ตายได้นะตายได้นะ สวยครับ
Blood.
เอาเป็นโจ๊กเกอร์ป่าเลยเกมแรกนะครับผม main โจ๊กเกอร์ผมเล่นโจ๊กป่าแม่งเลยจอมแจมขอบคุณต่อ sub เดือนที่3 นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้เฮียได้เฉยอะครับ เอ้ยดูไฟผมด้วยรีบเอามังกรเร็ว โอเคมันโผล่กลางแล้ว โอเคครับผมกลับแล้ว
An enemy has been defeated.
เฮียยิงอย่างแม่นเลย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
โอเคสวยได้ป้อมได้ป้อมได้ป้อม ไอ้ยูแวนแม่งยิงป้อมโคตรโกงเลยผมบอกแล้ววันนี้ผมเตรียมตัวมาดีครับไม่มีคำว่าแพ้ครับผม ไปต่อเดี๋ยวพาเดินหน่อยพาเดินหน่อยนินจา แมปเงียบเกินโบะไม่มีครับไม่มีเดินไปเดินไปครับเดินไปออกเปิดตานะ เปิดตาหรือว่าไอ้นี่ดี โอเคไม่มีไรไม่มีไรรีบเปิดทำไมโลกเหรอใจเย็น เรียบร้อยโอ้โหแม่งเอามาตาแป๊บหนึ่ง
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไออ่อนครับ ขอบคุณน้องสุรีรัตน์ที่แชร์คุณหน้ากากไม่มีน้องปวีสุดาด้วยน้องแบมขอบคุณที่แชร์พี่นะครับผม
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ดูเดือดมากจังวันนี้อ๋อไม่เท่าไหร่ครับ อันนี้30กว่าดาวนะเกมนี้ แค่ผมเตรียมใจสดชื่นผมก็ไม่แพ้หรอวะแค่นั้นเหรอวะถ้าผมมาไลฟ์แบบไม่พร้อมนี่ผมจะแพ้เลยวะไม่เข้าใจ นี่ผมแบบเตรียมใจมาแบบ
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เห็นนะ
An ally has been defeated.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไอ้เหี้ยผมเล่นโจ๊กเกอร์โคตรแม่นเลยอะ จริงนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แม่นแบบ แม่นสัตว์อะ แม่นนรกเลยว่ะ เฮ้ยเข้ากลางหน่อย
โจมตี
โอเคครับผม ฝากคนละหัวใจให้ด้วยนะครับทุกคน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เคลียร์แล้วไอ้สัตว์
Joke's over.
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยมันเปิดตาได้เหรอวะเคลียร์บอลหน่อยเคลียร์บอลกลางใหญ่แตกกลางใหญ่แตก
ถอย
ขอบคุณครับกดชพัดด้วยสำหรับ90ดาวนะครับผมใครอยากเล่นด้วยเข้าทันไดมอนด์ก็เล่นได้ครับไดคอมคอน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่เกิน 50ดาวนะครับไม่เล่นซูพีมแค่นั้นแหละ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ผมว่าท่าไม่ดีแล้วนะเนี่ยแบบมันเริ่มแบบเดิน 3แล้วแบบ
An enemy has been defeated.
เริ่มเดิน3 แล้วผมเดินเกม
An ally has been defeated.
ไม่ทันอะไรเงี้ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
Your tower has been Destroyed.
ไม่ดีเลยอะไม่ดีเลยเราแพ้ fight แบบบ่อยมากเลย เหมือนยืนไม่ได้แล้วตอนเนี้ยอะไรวะ roam ก็เดินกับผมก็ได้มั้งงั้นพาผมไปเดินแบบไล่คิวก็ได้นะมันเริ่มแห้งแล้วเนี่ย เฮ้ยอย่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ติด curse เกมแรกอย่าติด curse เกมแรกครับ อย่าติด curse เกมแรกครับอย่าติด curse เกมแรกใจเย็นใจเย็นมึงโลกอะไรกันเปล่า
เลน Dark ระวังด้วย
offlane นี่ปล่อยเลยปล่อยมันไปเลยตอนนี้มันไม่เกิดแล้ว ไอ้มันโดนล้อมนะมันล้อม
แดงเรายังไม่เกิดโจมตี
มันล้อมมันล้อมมันล้อม
ลิลีนา
Dragon has been defeated.
เอ้ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นเดินไปกดทีละเลนล่างล่างเคลียร์แค่นั้นแหละแล้วเราก็มาเล่นเนี่ย
ฝากดูแลป้อมด้วย
Shut down.
ไอ้เหี้ยเอ้ยสัตว์ แม่งเอ้ยเอา dark ดิเอา dark ดิคนเยอะแยะเอา dark เร็วๆรีบเอารีบออก แทงให้หน่อยแทงให้หน่อย เดินให้มันมีอะไรแบบเดินไปแล้วมันได้อะไรเว้ยไม่ใช่ไปเดินตาม offlane แล้วก็ตายห่ากันหมดมันใช่เรื่องไหม offlane ให้เขาแบบเคลียร์ไปเท่าที่ได้ โฟกัสให้มันถูกจุดคนแบกอยู่ตรงนี้
Your team has destroyed a
เล่นไปครับโลกอะไร
ถอย
ผม main โจ๊กเกอร์ เดี๋ยวโดน nerf แน่เลยโจ๊กเกอร์ดูทรงแล้ว
An ally has been defeated.
ถอย
โอเคแบทแมนอยู่นู่นเลย
กำลังไป
โอ้ยเฮ้ย แม่งเอ้ย เนี่ยปัญหาคือกูอะ ปัญหาคือกูไม่มีใครแบบอยู่ใกล้กูเว้ยปัญหาเกมแรกเลยนะ เนี่ยติด curse กันไม่มั่นใจกันแล้วแต่ละคนนะเอาจริง ติด curse กันแล้วติด curse แล้ว
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
You have defeated an enemy.
โคตรโหดเอา dark ดิ กูไม่โหดตรงไหนวะไอ้สัส
Dragon has been defeated.
แค่นั้น ขอบคุณน้องเนิร์ดด้วยครับสำหรับแชร์คุณกินที่เด็ด sub เดือนที่5ขอบคุณนะครับ พาเดินไหมน้อง เฮียนี่มันเอากูแบบ เฮ้ยมันโดนเฮ้ยมันโดนขัดเอ้าชิบหายกูกระเด็นมาผิดทาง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 เอ้ยกูเด็นอันติ เอ
Shut down. An enemy has been defeated.
คิกซี่ มึงบอกกูดิทำไมมึง ulti ช้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Enemy double kill.
มึงรออะไร
Enemy ultimate.
โอเคเพิ่งมา
Kill.
ยังไม่พร้อม
โคตร แรงเลยโจ๊กเกอร์
Your team has destroyed a tower.
ฉันรักเธอ <laughs> โคตร love เลยวะ สวัสดีน้องฝ้ายนะครับ Diamond เล่นได้ครับไดคอมคอนไม่เกิน50ขอบคุณน้องจาริยากรด้วยนะครับ พี่เล่นอะไรแล้วลืมแล้ว เวลา ulti เราต้องดูแบบมุมออกดีๆขอบคุณครับผม ไม่เป็นไรครับ เดินไปตายไป
An ally has been defeated.
เอา buff ฟ้าคืนมันแล้วเดี๋ยวกูไปฆ่ามันเดินไป ไป buff ฟ้าคืนมันเอาตัวไหนก็ได้เดี๋ยวกูไปฆ่ามันคืนเอา buff ฟ้ากูมา นี่เห็นลิเลียปะ เอ๊ะ
An ally has been defeated.
เชี่ยเอ้ยกูจะยิงแบทแมนเสือกเชี่ยอะไรวะไอสัตว์
An enemy has been defeated.
เออ
Double kill.
เอ้าเอ้าเอ้า ไม่มึงถึกอย่างวะ
Your team has destroyed a tower.
ยิงต่อครับยิงต่อ เหยียดเค กูโจ๊กเกอร์ไอ
An ally has been defeated.
สัตว์ มาดิ
You have defeated an enemy.
buff แดงอยู่ buff ฟ้าอยู่ที่
An ally has been defeated.
ใครเดี๋ยวกูไปเอาคืน หายาป่ะ หายาป่ะโอเค ไอสัตว์เอ้ย ไอควายกูโจ๊กเกอร์ไอโง่ไอพระเอกโง่
You have defeated
ไอควาย
an enemy.
มึงบ้าหรือเปล่าล้วงกูไอควาย
Tower has been destroyed.
ลงไปอยู่ Diamond ไป คิดอะไรอยู่วู้ บ้าหรือเปล่าไอ้โง่ assassin ที่ไหนเขาล้วงโจ๊กเกอร์กันไอ้รั่ว มานี่มานี่ล่ากมานี่น้อง
An ally has been defeated.
ซอยอะไรน้อง ซอยอะไรหรอซอยอะไรหรอ
Ultimate.
ตัวผมมันช่างโหดจริงๆ <laughs> ขอบคุณน้องแพรรี่ด้วยครับที่แชร์นะครับ ขอบคุณนะครับน้องวิภาน้องวิหายไปหลายวันเลย พาเอา buff เอาเบิร์ฟหน่อยไอ้แท้ง แต่บั้งไฟมันเป็นอะไรมันชอบแบบยิงทีเดียวไม่ตายนะงง หมายถึง creep นะเฮ้ย เดี๋ยว เอาได้เนียนได้เนียนได้ด่วน เชี่ยโจ๊กแม่งแบบ โหดอ่ะขอบคุณโจโจ้ด้วยครับ
แยกบัฟฟ้าศัตรูเลย
นี่โจ๊กแม่งโหดจัดเลยได้ข่าวว่าเขาจะ nerf เหรอเอาดีๆ ป่าแอดเล่นตัวอะไรบ้างคีล่าซิลนาคอสหมีแพนด้า วันเดอร์วูแมน หยานก็เล่นแล้วนะครับอ้อยก็เล่นแล้วนะครับ เหลือตัวอะไรที่ผมยังไม่เล่นวะ เฮ้ยมาเอา dark มาเอา dark เอา2 buff เลยฟอร์เรนอะกูไม่เล่นแล้วฟอร์เรนลิกเตอร์อะไรเงี้ยป่านะถ้าตัวป่ามีตัวอะไรที่ผมไม่เล่นหรือวะก็มีหลายตัวแหละไบอะไรเงี้ยไม่เล่นเหี้ยปัญญาอ่อนตบเดินได้ เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย เฮ้ยกบผมแหลมแป๊บนึง
An
เชี่ยกลางโดนเนียนกลางโดนเนียน
Your tower has been destroyed.
เหี้ยอะไรสัตว์
Enemy double kill.
เหี้ยละ
Enemy triple kill. Onslaught.
Golden เติมเกม ร้านเติมเกมสุดคุ้ม เพียงใช้แค่ Open ID เติมเกมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เพียงแค่แอดไลน์ @Golden เติมเกม เติมไลน์ก็ได้ เติมเว็บก็ไว อย่าลืมติดตามหน้าเพจเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆ เติมได้เติมดี เติมที่ Golden เติมเกม ไอ้เหี้ยแม่งแวะ ไอ้แม่งแวะเอากูไอ้สัตว์
Your tower has been destroyed.
เอรันดอร์เล่นครับผมน้องซินดรีเล่นเหมือนกันครับแต่มันไม่ค่อยเล่นแค่นั้นเองครับ
เคลียร์เลนก่อน
เล่นครับ เฮ้ยทำไมแสบขาวะขาโดนพลิกเหรอ เคลียร์คลิปดิ เมื่อกี้เพื่อนอยู่ไกลไปหน่อยอ่ะผมห่วงป้อมกลางก็เลยไม่เล่นกับเพื่อน
ป้อมในของเรา
เฮ้ยเคลียร์คลิปอย่าเพิ่งจบ
ถูกโจมตี
เคลียร์คลิป ulti เฮ้ยอย่าเพิ่งตายได้ป่ะ
An ally has been defeated.
เฮ้ย
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ขอบคุณน้องเตย มาริสาด้วยครับที่แชร์ให้ซินผมก็ไม่เล่นครับซิน
Tower has been destroyed.
อะไรที่มันยุ่งยากก็ไม่เล่นแล้วครับอ่ะฝากคนละไลค์ให้ด้วยนะครับเอาไปถึง 3,000 ไลค์หน่อยครับอีก200 ไลค์
รวมตัว
โอ้ย GM กูนึกว่ากูยังไม่เกิดมึงเกิดนานเกินไปปะ รอ dark รอ dark รอ dark
โจมตี Dark Slayer
เฮ้ยมึงอย่าโลกติด curse เกมแรกดิอู้คนดูเบื่อวะ เป็นไรเกมแรกมึงต้องเล่นแบบหมอยหมาด้วยวะ ฮะมันจะเก่งเกมแรกมันจะเป็นไรวะ เล่นได้นะ ฮายาเตะเพิ่งมา เกก่อขึ้น มึงถึกเหี้ยอะไรสัตว์ อะไร ดูผมเนี่ยผมไปไหนไอ้ผมตายผมวิชาโน1 ปี 10 เดือนด้วยขอบคุณทุเรียนทอดด้วยนะ
รีบไปกันป้อม
เดี๋ยวโพสให้ยังไม่โพสเลยขอบคุณครับ มาเล่นด้วยกันได้นะครับคนดูฝากกดไลค์หน่อยนะครับแชร์ต้น stream 1แชร์หน่อยนะครับขอบคุณมาก ขอบคุณนะครับผม อยากเล่นอะไรเล่นเลยเล่นมวยเล่นอะไรเล่นเลยครับวันนี้ผมปล่อย free day เอาเลยครับผมพร้อมที่จะแบกพวกคุณ กูเป็นโจ๊กกูเป็นโจ๊กอีสัตว์กูเป็นโจ๊ก
You have defeated an enemy.
อีบ้า อย่ามายุ่งกับกูดิบ้า ไม่อยากจะทำนะเว้ย ulti เข้ามาสิไฮยาตู
Team has destroyed a tower.
อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบ warm นิ้วก่อนรอคนดู warm นิ้ว warm นิ้ว
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อมอยู่
กูปล่อยตรงนี้ไหมวะจริงๆผมควรไม่ปล่อยบนนะ ถอยมาถอยมา
Team has destroyed a tower.
พระเอกยังไม่ได้เฉิดฉายเลย สวัสดีครับโจ๊กหมูครับโจ๊กป่าได้จริงๆครับไม่ใช่ว่าผมเอามาเล่น30กว่าดาวนะครับผมว่าตัวแม่งแบบเวอร์มากเลยตอนเนี้ย นี่โจ๊กมันจะโดน nerf เพราะว่าแบบผมแบบพาคนเล่นไม่เก่งแบบเล่นโจ๊กกันหรือเปล่าครับ GM แบบหมั่นไส้ผมเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
กำลังไป
วีโร่ผมก็เล่นนะครับ ยุคแบนโจ๊กเริ่มมาแล้วเหรอครับ คุณเพิ่งรู้กันเหรอ <laughs> อยากเล่นเข้าเกมไว้นะครับเดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวจบแล้ว สวัสดีน้องซินดี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณณัฐชัยขอบคุณที่แชร์คุณนาเดียเนวดายเดียด้วยนะครับที่แชร์ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับวันนี้ผมมาเวพูดเพราะนะให้กำลังใจอยากให้ผมพูดเพราะบ่อยๆฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไม่รู้จะเอาไลค์เอาแชร์ไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ขอไปงั้นๆแหละครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ในการถกหำครับผมขอบคุณครับ เฮ้ยมีคนโดนตรงกลางรีบไปกันเร็วเพื่อนๆเดินช้ามากผมไม่มีรองเท้า
Been defeated.
เห็นกบป่ะไอ้เคียกบไม่กล้ารวบกูแล้วอ่ะโจ๊กเกอร์มันโหดเกิน เอ้ยแสบขาวะพริกหล่นใส่ขากูตอนไหนวะนะ อยากตายว่ะ อะเจอเจอเจอ อยากโดนล้วงว่ะ ขอบคุณ 4,200 คนสวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วย ไม่มันขอยากขอเย็นยังวะไอ้เหี้ย
Ally has been defeated. An enemy has been defeated. Double kill.
มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยไอสัตว์ไม่ตายอยู่นั่นน่ะ
An ally has been defeated. Triple kill. You have defeated an enemy.
เถอะ โจ๊กเกอร์มันไม่มีวันตายอะครับโทษทีนะครับผม
Dark Slayer ยังไม่เกิด
มาหลอดฟาร์มสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีคุณกระดาฟี่ด้วยนะครับ นี่ผมฝึกโจ๊กมา2 อาทิตย์เองนะครับทุกคนก็เล่นได้นะครับก่อนที่มันจะโดนลบนะครับควรจะเล่นเป็นนะครับ ตัวอย่างเหี้ยเลยครับ แท้งก็ยืนไม่ไหวหรอกสมัยก่อนผมเคยคิดว่าโจ๊กจะยิงแท้งไม่เข้านะครับ แท้งก็ยืนไม่ไหวอยู่ดีนะครับ
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ผมเคยเกลียดที่คนดูมาเล่นโจ๊กเกอร์ด้วยนะ
Super creep ถูกปล่อย
Your team has
ผมนี่รู้สึกผิดเลย
มายังเลนกลาง
destroyed a tower.
เดี๋ยว dark เร็วๆ
Dark Slayer
เดี๋ยว dark เดี๋ยว dark ด่วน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 
รวมตัว
เร็วๆมายีน่ามาเร็ว แทงไว้นะมึงอ่ะ มึงตายดีกว่ากูตายกบกำลังมาเร็วเร็วเร็วแบทแมนกำลังมา เออสวยครับ
Now it's getting interesting.
อันเลนอันเลนอันเลนตัวดีเลยอันเลนอ่ะระวังเลยนะ
An enemy has been defeated.
อันเลนโคตรโหดเลยเฮีย เดี๋ยวกลับบ้านไปเติมเลือดแป๊บหนึ่ง
Okay.
ดู step สับของ3ชิ้นนะครับ ดูนะครับจับตานะครับ เหี้ยก่อกูหายไปเลยสัตว์เฮ้ยควายเอ้ย ไออันเลนอาจจะเข้าขวาอยู่แน่นอนไอพุ่มเนี้ยพุ่มเหี้ยเนี่ย ไม่อยู่ ทำไมแสบขาวะ รอ dark เราเดินมา โอ้โหจีนาย แรงไปเปล่า แรงเกิน ยี่เมดแม่งโคตรแรงเลย แสบขาจัดเลยวะ ชีพมันใหญ่เหรอทำไมไม่ดันมาทีวะ สวัสดีน้องน้ำตาลด้วยนะครับผมพี่ โอ้ย เฮ้ยถอยถอยกูตายกูตายกูตาย กูตายกูตายเพื่อนกูตายนะแหวนได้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 ดีกูทำไว้หมดแล้วกูยิงแม่งโคตรเจ็บดีเอ้ยระวังโดนลงเออดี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 อีลิเลียไอ้เหี้ยแข็งกันเต็มเย็ดแม่กูดูแรงอะไรอยู่ยังกระดูแข่งเย็ดเก้ทีมกูเหลือ4เป็นผลพวงไหมอะผมทำไว้เองครับทุกคนโอ้โห คอร์ดคิวเพราะใครคอร์ดคิวเพราะใครแสบขาชิบหายเออฆ่าแม่งเลยนี่ครับคุณก็เก่งได้มาเล่นด้วยกันดิครับ แอดวีเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เล่นครับ ไม่จำเป็นต้องแบกครับเพราะทุกคนแบกด้วยตัวเองเป็นไง โอ้โห ผมทำโคตรสวยอะไม่เชื่อไปย้อนดูนะครับ
Are you kidding me?
ええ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 。
โคตรสวยฮะน้องฝ้ายสวยไหมครับ ผมทำโคตรสวยอะถ้าไม่มีผมเมื่อกี้นะแวนไม่ได้ยิงหรอก ใส่กูหมดเลย มาครับมาเล่นด้วยกันครับไดก็เล่นได้ครับไดคอมคอนวันนี้ผมไม่ด่าใครนะครับเอาเลยครับคุณอยากเล่นมวยเล่นเฮียอะไรผมไม่ห้าม supporter ก็เล่นได้เป็นโอกาสที่ดียกเว้นอีจีซูห้ามเล่นลูอี้สัตว์ แค่นั้น เอาถามจริงกูไม่ได้ M จริงเหรอ ไอ้เฮียแม่งได้คอร์สทีเดียวแม่งได้ M เนี่ยนะ ไอ้เฮีย GM ไอ้ควายกูทำทั้งเกมไอ้สัตว์ กูไม่น่าให้มันคอร์สคิวเลยว่ะดูดิผมแพ้คะแนน 0.0 0.3 โอ้ทุเรศเกินครับคุณไม่ให้กำลังใจคนแบกเลยนะ GM